สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเรามา พักกันนิดนึงค่ะ เล่าเรื่องจากภาพเล่าสู่กันฟัง ดิฉันวันนี้กำลังรอคอยข่าวสำคัญจากสว่างแดนดินอยู่ ตอนนี้เราไปคุยกันเรื่อยๆไปก่อนนะคะ ค่ะเช้านี้ตื่นมาช่องแรกที่ดิฉันต้องกดหาก็คือ ช่องมนโอมเพราะรู้ว่าเวลาที่มีวันสำคัญจะต้องออกไปไหนอะไรยังไงช่องถึกเนี่ยจะไม่ลงคลิปจะไม่อะไรทั้งนั้นจะไม่พูดถึง แต่ช่องมนโอมอาจจะมีการพูดถึงเพราะช่องมนโอมมักจะให้คนอื่นถือถ่ายคลิปวันนี้ก็เช่นกันค่ะเป็นนายลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อเป็นคนถ่ายคลิปให้ช่องมนโอม ก็มีกระเบื้องไปส่งตั้งแต่เช้าแล้วเราก็ไม่เห็นวี่แววไม่เห็นอะไรของไอ้พวยเลย นั่นแปลว่าทั้งคู่ต้องออก จาก ที่นาตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะไปขึ้นศาลแขวงสว่างแดนดินนะคะ ตอนนี้คือยังไงเขาต้องไปแน่นอนที่สุดล่ะ แต่เพื่อมายืนยันว่า ไม่มีใครในนาพูดถึงเรื่องนี้เลยไม่มีการพูดถึงการออกเดินทางอะไรเลยระยะหลังๆเราจะเห็นว่าเวลาที่จะต้องไปไหนไปทำธุระสำคัญเมื่อไหร่วันไหนไม่มีการพูดถึงไม่เห็นไอ้พวยอีเถิกทำคลิปนั่นแปลว่า เป็นการไปทำธุระสำคัญเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับภาษีเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วคนในนาทุกคนจะไม่มีการพูดเลยว่าวันนี้ ลุงป้าไม่อยู่วันนี้อย่างนู้นอย่างนี้เพราะว่ากลัวคนจะจับได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ดิฉันไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องปกปิดจริงๆเขาน่าจะพูดได้ให้เห็นความโปร่งใสว่าเขาสู้คดีเขาสู้ข้อกล่าวหาสู้ข้อร้องเรียนอย่างไรทำโปร่งใส จริงๆเป็นเรื่องที่ดีกว่าที่จะมาปกปิดเพราะยังไงเดี๋ยวใครๆก็ต้องรู้จนได้ เช้านี้ก่อนจะไปศาลแขวงนะคะนงก็ทำคลิปเหมือนกับปรงปรงสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม แน่นอนที่สุดนง นง ต้องรู้ว่าใครทำอะไรไว้ได้อย่างนั้นนะคะ อย่าพยายามป้ายความผิดไปให้คนร้องเรียน ถ้าพวยไม่ได้ทำอะไรผิด ก็ไม่ต้องกลัวการร้องเรียนจริงไหมคะแล้วถ้าคุณทำหน้าที่ของคุณทำหน้าที่เพื่อนทำหน้าที่ทนายอย่างถูกต้อง จะไม่มีวันนี้จะไม่มีวันที่สิบเก้าต้องไปขึ้นศาล แต่คุณทำหน้าที่ของเพื่อน ให้คำแนะนำห่วยๆโดยหวังแต่ชื่อเสียงของคุณ วันนี้เลยมีวันที่ไอ้ผัวกับอีเถิกต้องไปขึ้นศาลตกเป็นจำเลยกันอีกรอบหนึ่ง สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมค่ะ ถ้าวันนั้นคุณทำหน้าที่ดีให้คำแนะนำเขาว่าคดีแค่นี้เราทำจริงรับไปเถอะ เปรียบเทียบปรับแล้วก็จบตรงนั้นไม่ต้องมีคดีอะไรต่อคุณก็ไม่ทำ แต่คุณอยากได้ชื่อว่าเป็นผู้พิทักษ์รักไอ้พวย วันนี้เสียงคุณเลยอ่อยๆเพราะคุณรู้ว่าพอไปถึงศาลพวกคุณต้องทำกันอย่างไร ดิฉันต้องเอาภาพนี้มาอธิบายอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะจันศรีใช้ภาพนี้มาอธิบายเรื่อง อายุความ สิ่งที่อธิบายเรื่องอายุความน่ะถูกต้อง แต่มีบางอย่างไม่ตรงนะ อายุความเนี่ยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่สมมติว่าเราไปแจ้งความใครหรือเราไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วเรามาประกาศ ว่าแจ้งความไอ้คนนี้เรื่องนี้บรรลงบันทึกเรื่องนี้เรื่องนี้และถ้าภายในสามเดือน เราไม่ไปดำเนินการ ให้ เป็นการแจ้งความแล้วจะเอาเรื่องจนถึงที่สุดเนี่ยอายุความมันในคดีนั้นเรื่องนั้นก็จะขาดไป แต่มันไม่ได้หมายถึงว่าถ้าเราแค่บอกว่าเราจะไปแจ้งความไอ้คนเนี้ย ด้วยเรื่องหมิ่นประมาทใส่ชื่อลงไปนายนรินทร์หลาโพแล้วแปลว่าถ้าสามเดือนเราไม่เราลงบันทึกประจำวันแล้วสามเดือนเราไม่ทำเราตลอดชีวิตเราจะไม่สามารถไปแจ้งความนรินทร์หลาโพได้อีกเลยไม่ใช่ค่ะ มันขึ้นอยู่ คือเรื่องเป็นเรื่องของวาระเรื่องของกรรม ต้องดูว่าลงบันทึกประจำวันในเรื่องของอะไร ถ้าลงบันทึกประจำวันในเรื่องรวมๆทำนองว่าเราไปลงบันทึกประจำวันว่านายคนนี้มีการ ขึ้นไลฟ์แล้วก็ มีคำพูดคำจาที่หมิ่นเหม่จะหมิ่นประมาทเรา เราเลยบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานไว้ก่อน อันนี้เป็นหลักฐานนะคะสมมุติว่าพอมาวันหนึ่ง เดือนที่สี่หลังจากที่เราไปลงบันทึกประจำวันมีคลิปหนึ่งของไอ้ไหลออกชัดเจน ว่าด่าทอสาวิตรีวงศ์ศรีชาหรือพัชรมน พัชรพัฒน์ ออกชัดเจนอย่างนี้ สาวิตรีก็สามารถไปแจ้งความได้โดยที่ไอ้ไอ้ที่ว่าบันทึกประจำวันอันนั้นจะเป็นหลักฐานว่าฉันได้เคยไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วเพื่อที่จะตักเตือนเขาเพื่อที่จะให้เขาระมัดระวัง มันเป็นการตักเตือนค่ะมันเป็นการเห็นว่าการมาแจ้งความอีกครั้งหนึ่งของสาวิตรีไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งเพราะมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นมาแล้วได้เคยลงบันทึกประจำวันไว้ เอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ มันคล้ายๆกับ สมมุติว่ามีใครมาข่มขู่เรา มีขู่ว่าจะตบจะตีเราอย่างเงี้ยเราไปเราไปลงบันทึกประจำวันไว้ แล้วไม่ใช่ว่าพอสี่เดือนถัดไปเข้ามาตบตีเรามันขาดอายุความเราไปแจ้งความไม่ได้อันนี้มันไม่ใช่นะคะมันคนละอย่างสิ่งที่จริงๆสิ่งที่จันสีพยายามจะพูดจันสีแค่พยายามจะพูดว่าไอ้หกคนหกหมื่นนะมันหมดอายุความแล้วมันไม่หมดค่ะเพราะเขาไม่ได้บอกว่าหกคนคือใคร แล้วจะแจ้งคลิปไหนกรรมไหนวาระไหน เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ระบุมันก็ไม่หมด เขาจะแจ้งเมื่อไหร่ก็ได้ไอ้หกคนนั่นน่ะ อยากจะแจ้งตอนไหนก็ได้จะหยิบคลิปเก่าเมื่อปีที่แล้วมาก็ได้ ไม่ใช่ว่าพอประกาศว่าจะฟ้องแล้วภายในสามเดือนจะต้องฟ้องถ้าไม่งั้นหมดอายุความมันไม่ใช่ค่ะดิฉันไม่อยากเห็นจันสีอธิบายอะไรมั่วๆคือจริงๆจันสีรู้อยู่แก่ใจแต่จันสีมีใจที่เป็นอคติทุกอย่างจะต้องหาเรื่องสาวิตรีให้ได้ หาเรื่องทนายสมเกียรติให้ได้ จันสีตอนนี้ ทัศนคติในการวิเคราะห์ในการพูดของจันสีมีอย่างเดียวก็คือโจมตี ทำร้าย เรื่องนี้ก็เช่นกันค่ะยังอยู่ในช่องจันสีซึ่งจันสีก็ถูกลาเต้ด่าเอาด่าทอหยาบคายใช่แต่เริ่มเรื่องมันเริ่มมาจากอะไรล่ะสบงสบู่ไปก้าวก่ายไปอะไรกันเออตอนนั้นดิฉันไม่อยากที่จะยกขึ้นมาแต่เนี่ยอันนี้ที่ยกขึ้นมาก็คือว่าจันสีมีการลากเอากลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนเข้าไปร่วมอยู่ด้วยจริงอยู่ค่ะดิฉันขับเคี่ยวกับลาเต้มานานตั้งแต่แรกๆเริ่มตอนแรกก็ติดต่อคุยกันดีอย่างที่บอกลาเต้เคย เปิดรับบริจาคกับพวก เอฟ ซี ของเขาคนที่อยู่ในกลุ่มไลน์ แล้วก็มาช่วยเคยโอนเงิน เอ่อ จริงอยู่ค่ะในตอนต้นเราเคยคุยกันดีแลกเปลี่ยนข้อมูลกันจนกระทั่งเริ่มมามีเรื่องนิทานไอซอนั้น ดิฉันไม่เชื่อเรื่องนี้ ก็เลยเริ่มมีปัญหากันจริงอยู่ลาเต้เคย ให้เอ็มเดอร์เนี่ยโอนเงินช่วยค่าทนายช่วยค่าที่พักครั้งแรกดิฉันพูดทุกครั้งเหมือนกันทุกครั้งนะคะโอนไปสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเงิน เก้าพัน บาท ที่ทนายตั้มนั่งหอบินไป ครั้งแรกนั่นแหละค่ะ ตอนขากลับพอจะกลับเนี่ยอีเถิดถึงได้บอกว่า อยากจะช่วยค่าทนายจะเอาค่าน้ำมันค่าอะไรอย่างนี้ไหมทนายตั้มก็เลยตัดปฏิเสธไปแล้วก็บอกว่ามี เอฟ ซี ของคุณช่วยมาแล้ว เก้าพัน อันนี้คือความตรงความจริงของทนายตั้มแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงค่ะ แต่ตอนที่ติดต่อกันเนี่ยดิฉันบอกว่าไม่อยากให้โอนเข้าบัญชีคือไม่อยากให้ใครมีบัญชีของทนายตั้มเดี๋ยวจะมีปัญหาเดี๋ยวจะเหมือนกับกรณีตอนที่มูลนิธิแล้วก็อีนางแคนาดาเอาไปผู้ยี่ผู้ยำเอาไปสนิทกันอย่างงู้นอย่างนี้โอนให้เท่านั้นเท่านี้ดิฉันก็เลยบอกแอดมินที่ติดต่อลาเต้ติดต่อมาว่าให้เอาบัญชีแอดมินอันนั้นรับเงินแต่ดิฉันขอรู้เห็นด้วย ทุกบาททุกสตางค์ทุกการโอนทุกสลิปต้องให้ดิฉันเห็น เพื่อเป็นพยานซึ่งกันและกัน ก็มีการโอนกัน แล้วก็แอดมินคนนั้นก็โอนต่อไปเข้าบัญชีทนายตั้มอีกทีหนึ่งโดยที่ดิฉันได้รู้เห็นเงินเข้าอันนี้เงินจากแอดมินออกไปดิฉันได้รู้เห็นแต่ดิฉันไม่ได้ฟังนะคะว่าเอ่อ จันศรีเนี่ยพูดถึงเกี่ยวข้องกับกลุ่มอะไรอย่างไรอาจจะเป็นเรื่องที่แอดมินคนนั้นตอนหลัง มีการไปยืมเงินของลาเต้แล้วไม่ได้คืนอันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวของเขากลุ่มไม่รับไม่ได้รับผิดชอบอะไรดิฉันเคยรับผิดชอบในการทวงในการตั้งคำถามอยู่เหมือนกันว่าถ้าเอาของเขามาก็ต้องคืนเขานะ แต่เขาคืนกันไหมอันนี้ดิฉันไม่ทราบ แต่ก็เป็นเรื่องจริงว่ามีการขับเคี่ยวกัน ติดตามจนจับกุมอะไรอย่างนี้ได้อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะ เรื่องจากว่ามีคนมีเจ้าทุกข์มาติดต่อขอให้ช่วย ขอให้อะไรอย่างเงี้ยให้ให้ติดตามแล้วเราก็ตาม ตามตัวผู้หญิงใส่หน้ากากคนนี้เพราะตอนนั้นลาเต้ก็ สร้างความเรียกเรียกว่ายังไงล่ะต้องเรียกว่าตรงๆว่าด่าทนายตั้มแล้วก็ด่าดิฉัน แต่ดิฉันบอกเมื่อคืนนี้บอกกับมิสเตอร์ดีว่าในส่วนลึกแล้วเนี่ยในเรื่องของงานคือเรื่องของงานแต่ในส่วนลึกๆเนี่ย ดิฉัน save ลูกๆของลาเต้เสมอ ดิฉัน save เด็กๆพวกนี้เสมอแล้วมองชีวิตของลาเต้ว่าจริงๆเธอเป็นคนน่าสงสาร มีอะไรบางอย่างที่หลายอย่างที่ดิฉันพูดไม่ได้หรอกแต่ว่าในเรื่องของงานในจุดนั้นตอนนั้นเราเป็นศัตรูกันเพราะว่า เรามีปัญหากัน แต่เฉพาะตรงนั้นนะคะในเรื่องอื่น ไม่ได้อะไรมากมายนัก ในส่วนลึกยังรู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ตัวเขาเองเขาก็ต่อสู้ชีวิตมาเยอะ ในสิ่งที่เขาทำเขาก็ได้รับในเรื่องของคดี เกี่ยวกับการฉ้อโกงการยืมเงินอะไรพวกนี้เขาก็ได้รับโทษรับทันและเขาก็ได้จัดการ คือจ่ายในส่วนที่เขาจะต้องจ่ายไปเรียบร้อยแล้ว มาถึงวันนี้เนี่ย ดิฉันไม่ได้สนใจว่าลาเต้จะไปขายของหลอกใครหรือไม่หลอกใครเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเป็นเรื่องของ เอฟ ซี ของเขาถ้าอยากจะให้เงินกันอยากช่วยอะไรกันอันนั้นเป็นเรื่องของเขาตรงนี้ตอนนี้ดิฉันไม่ได้ไปติดตามดูว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร แล้วเลยมองว่าการที่จันสีเนี่ย เอาเรื่องลาเต้มาเรื่องเก่าเอามาพูดแล้วก็เอามาคือ คือถ้าสมมุติว่าจันสีโกรธที่คนอื่นเขาว่าจันสีขายตัวอย่างที่ไอ้นาทีมันพูดอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะตอนนี้สิ่งที่จันสีทำกับลาเต้ก็ไม่ต่างอะไรกันกับที่ นาทีด่าจันสี ทำไมจันสีต้องลดตัวลงไปเป็นคนต่ำ เพียงเพื่อที่จะให้สะใจขนาดนั้น ดิฉันพูดเนี่ย ไม่ได้มาปกป้องอะไรลาเต้แต่ดิฉันมองว่า คนที่ดิฉันกำลังจะปกป้องน่าจะเป็นจันสีมากกว่าว่าจันสีไม่น่าเลยที่จะลดตัวไปทำอะไรแบบเดียวกันกับที่ไอ้ขาหมูเคยทำกับจันสี ไม่น่าเลยจริงๆค่ะ ไปสู้กัน ด้วยเหตุด้วยผลด้วยเรื่องด้วยราวที่คุณทะเลาะกันอยู่ดีกว่า ดีกว่ามานั่งร้องเพลงแล้วก็ให้คนมองว่า ลาเต้เนี่ย ไป ขายหอยขายนู่นขายนี่ จริงๆนะใครจะขายหอย ใครใครขายหอยขาย ใครใครขายหำขาย มันไม่ใช่เรื่องที่ ยกเว้นนะคะยกเว้นว่า ถ้า คนที่ไปทำอย่างนั้นแล้วก็มาโกหกเราอาจจะต้องเอาความจริงมาให้ดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคุณไปขายจริงๆนะอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ลาเต้มีชีวิตที่เหมือนนางซินนะ เขาเคยมีบ้านสวยเขาเคยมีอะไรทุกอย่างแต่ก็ ชีวิตมันก็คือชีวิตนะคะต่างคนต่างใช้ชีวิตกันไป ถ้าดิฉันจะพูดเด็กก็จะพูด บอกจันสีว่าจันสีมีความจำเป็นต้องไปทำตัวต่ำเหมือนกับไอ้ที่นาทีเคยทำด้วยหรือ ทำไมไม่จัดการ ปัญหากับลาเต้ ด้วยวิธีอื่น หรือคอกแพะอีกแล้วค่ะรื้อมานานมากยังไม่เสร็จสักทีหนึ่ง <laughs> ทำห้องครัวหรือคอกแพะเนี่ยได้คอนเทนต์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะ รื้อครั้งละแปดนาที แต่มันชี้ให้เห็นว่าคนคนนี้เดียวดายไม่มีใครคบเลย ไม่มีเพื่อนมาช่วยมีพี่น้องอยู่บ้านมะนาวไม่ใช่เหรอ มีพี่น้องผู้ชายอยู่บ้านมะนาวทำไม แต่ก่อนตอนที่เฮลเฮลกินดีอยู่ดีตอนที่แม่มาริกามาเลี้ยงเนี่ยโอ้โหเห็นวัยรุ่นวัยอะไรเนี่ยมานั่งกินกันเต็มลูกหลานนั่งกินกันเต็มนี่หรือคอกแพะคนเดียวไม่มีใครมาช่วยเลยเหรอ หรือวันละแปดนาทีอย่างนี้เมื่อไหร่จะเสร็จ ยัง รับรองเลยว่ายังทำคอนเทนต์ทำห้องครัวไปได้อีกเป็นปีเป็นปีค่ะ ไอ้ไหลมันรู้ว่า เวลาพูดว่าทำไมเด็กต้องตายทำไมลูกมึงตายใครฆ่าลูกมึง อาจจะทำให้สาวิตรีรู้สึกแปลกปราบในใจ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่มันพยายามเขียนแคปชั่นแบบนี้เน้นแบบนี้เป็นการเขียนแคปชั่นเพื่อเอาใจ เอฟ ซี พอตอ พอบอกตามตรงนะคะ เอฟ ซี พอตอเกลียดน้องชมพู่ เอฟ ซี พอตอมองว่าน้องชมพู่ ตายทำให้ไอ้พวยเดือดร้อน พวกพอตอเลยเกลียดน้องชมพู่กัน มีบางคนถึงขนาดที่ว่าทำไมไอ้เด็กนี่จะต้องมาตายวะ ทำให้ลุงกูต้องเดือดร้อน ไอ้ไหลขึ้นแคปชั่นเพื่อเอาใจ เอฟ ซี พอตอเพราะรู้ว่า ไอ้พวยอีถึกและพอตอทั้งหลายเกลียดน้องชมพู่ค่ะ ค่ะคลิปนี้แคปชั่นคือ ไม่มีใครยอมรับคนที่ทำคนที่ฆ่าหลานคนที่ทำร้ายหลานหรอก และตรงปกคลิปเขียนว่าโล่งใจนั่นก็คือว่า อุทัยเนี่ยเอาการยอมรับไอ้พวยของพวกโคตรเง่าสักหลาดหลาโพ ว่าเป็นการการันตีว่าไอ้พวยบริสุทธิ์ ไม่มีใครยอมรับคนที่ทำร้ายหลานได้หรอกมีค่ะตาชาญไงคะ ยายสมควรไงคะไอ้ไหลไงคะอีตายไงคะน้องฝนไงคะ โคตรเง่าสักหลาดหลาโพไงคะยอมรับได้ เพราะว่าความตายของเด็กคนหนึ่งมันไม่ได้เหนือกว่าผลประโยชน์ ตาชาญนี่เห็นชัดๆศาลตัดสินแล้ว ยังพูดประโยคนี้ รู้ว่าใครทำหลานแต่บอกไม่ได้หรอกเดี๋ยวมองหน้ากันไม่ติด นั่นคืออยากจะคบกับคนที่ทำร้ายหลานอยู่เลยไม่กล้าพูดว่าไอ้คนนี้ทำร้ายหลานนั่นแปลว่าเขายอมรับ คนที่ทำร้ายหลานเขาได้ แต่กลัวจะถูก คนนั้นโกรธมองหน้าไม่ติด ตาชาญพูดออกมาเต็มปากเต็มคำ ว่ายอมรับคนทำร้ายหลานได้ ครอบครัวโคตรเหง้าสักหลาดหลาโพไงคะ ยอมรับคนที่ทำร้ายหลานตัวเองได้ เพราะอะไร เพราะเขาเป็นคนดัง เพราะเขามีเงิน เพราะเขาให้ชื่อเสียงได้ โคตรเหง้าสักหลาดหลาโพก็เลยยอมรับได้ นี่แหละประโยคที่ตำรวจติดใจตั้งแต่แรก ไหนๆก็ไหนๆ ตกบันไดพลอยกระโจน คนในครอบครัวหลาโพพูดอะไรกันอย่างนี้มาตั้งแต่ต้น แบบเดียวกันกับที่พระอาจารย์สมบัติเคยพูดทำนองว่าเด็กก็ตายไปแล้ว จะมาเอาอะไรอีกล่ะ ถึงมีคดีถึงจับตัวคนร้ายได้ เด็กก็ไม่คืนฟื้นขึ้นมาหรอก นี่คือความคิดของคนโคตรเหง้าสักหลาดตระกูลหลาโพค่ะ เขาคิดกันแบบนี้ เซฟชื่อเสียงวงตระกูลดีกว่า ดีกว่าได้ชื่อว่า ลูกสาวคนโต ลูกเขยคนโตกลายเป็นฆาตกรในคดีนี้ ถึงจะจับฆาตกรได้ หลานฉันก็ไม่กลับมา เพราะฉะนั้นอย่าให้มีโศกนาฏกรรมเพิ่มขึ้นเลย นี่คือความคิดของโคตรเหง้าสักหลาดตระกูลหลาโพค่ะ เขาถึงยอมรับได้ แต่การยอมรับของพวกเขาไม่ได้บ่งชี้ความ บริสุทธิ์ของไอ้พวย เพราะพวกเขายอมรับเพราะเห็นแก่ผลประโยชน์ของโคตรเหง้าตระกูลเขาเท่านั้นเอง ไม่ได้ยอมรับเพราะว่า บริสุทธิ์ใจจริงเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของไอ้พวย แต่ยอมรับเพราะไม่อยากให้วงตระกูลเสียชื่อเสียง ก็แค่นั้น